ช่วงหน้าครับ ช่วงหน้าหนึ่งร้อยชีวิตที่ได้รับการคัดเลือกเข้ามา จะถูกคัดออก หาผู้ที่เหมาะสมเพียงห้าสิบคนเท่านั้น
ตกรอบจะไปสมัครอีกไหม
สมัครครับ
ไม่ต้องหรอกเสียเวลา
ผมจะลองดูไปเลยไหมครับ
ไม่ต้อง เพราะผมให้คุณเข้ารอบไปด้วย เราเลือกแล้วคุณเข้ารอบ
หนึ่งร้อยคน ใครจะได้รับเลือกให้เป็นนักล่าฝันตัวจริง และหนึ่งเดียวเท่านั้น กับการก้าวขึ้นสู่สุดยอดนักล่าฝัน ขวัญใจมหาชนจากทั่วประเทศ ปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia ได้เปลี่ยนชีวิตนักล่าฝันจากคนธรรมดาให้กลายเป็นศิลปินเพียงชั่วข้ามคืน ความสำเร็จนี้คงปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขาก็คือ พวกคุณ คุณผู้ชมทั้งประเทศ
อย่างที่ผมบอกแล้วว่า ในหนึ่งร้อยคนที่ผ่านรอบคัดเลือกเข้ามา จะถูกคัดออก เหลือห้าสิบคนในช่วงนี้ และตอนนี้ผลจากกรรมการ ออกมาแล้วครับ ตอนนี้ ผู้แข่งขันทั้งหนึ่งร้อยคน ได้ถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งด้วยกันนะครับฝั่งละห้าสิบคน เพราะฉะนั้นต้องมีฝั่งหนึ่ง ที่ตกรอบ และ ฝ่ายหนึ่งที่เข้ารอบ ผมเลือกที่จะเดินมาที่ฝั่งนี้ ผมเดินมาที่ฝั่งนี้เพราะ ผมจะ ให้โอกาสกับห้าสิบคนที่ฝั่งนี้ ได้พูดร่ำลา กับ ท่านผู้ชมทุกท่าน เสียใจด้วยนะครับพวกคุณไม่ผ่านการคัดเลือกครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราไปทำความรู้จักกับนักล่าฝันของซีซั่นเจ็ดตอนนี้มีอยู่ห้าสิบคนขอเชิญตามมามาทางนี้เลยนะครับเชิญครับ ช่วงนี้เป็นช่วง นาทีสำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับ เพราะ หลังจากที่ เราได้ทำความรู้จักกับ พวกเขาทั้งหมดห้าสิบคนแล้ว ก็จะมีการคัดเลือก จากห้าสิบคน ให้เหลือเพียง ยี่สิบห้าคน จากคณะกรรมการนะครับ และตอนนี้ เราจะไปทำความรู้จักกับห้าสิบชีวิตของ ว่าที่นักล่าฝันจาก True Academy Fantasia
ศูนย์เก้าหก อนนบทองบริสุทธิ์ อายุ สิบหก ปีครับ ชื่อเล่นชื่อปอครับ
บัดนี้ ผลการตัดสินผู้เข้ารอบยี่สิบห้าคน ออกมาแล้วครับ นะครับชื่อที่จะได้ยินต่อไปนี้ขอให้เดินก้าวออกมาด้านหน้าสองก้าวนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ
ศูนย์เก้าหก ปอ
สำหรับผู้ที่ถูกเรียกชื่อนะครับที่อยู่ทางด้านหน้า ขอให้เดินไปชิดทางฝั่งซ้ายมือของตัวเองนะครับ เดินไปชิดทางซ้ายซ้ายมือของตัวเองนะครับสำหรับผู้ที่ไม่ได้เรียกชื่อนะครับให้ยืนมารวมกันทางฝั่งขวาของเวทีนะครับ ครับแยกออกไปเป็นสองฝั่งก็ต้องมีฝั่งหนึ่งตกรอบและก็ฝั่งหนึ่งเข้ารอบนะครับ ซ้ายขวา ฟังไม่รู้เรื่องเลยเปลี่ยน ขวาซ้าย ขวาใช่ไหมครับ ครับ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับยี่สิบห้าคนทางฝั่งขวาด้วยครับ และในขณะเดียวกัน ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางฝั่งซ้ายนะครับ ที่ได้ผ่านเข้ารอบยี่สิบห้าคนนะครับ ขอเชิญทาง เวทีที่ปลายแคทวอล์กนะครับเชิญครับ อีกสักอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะได้ฟังเสียงร้องแบบสดๆของ ยี่สิบห้า คนสุดท้ายของ True Academy Fantasia Season ที่ เจ็ด นะครับ ตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับ สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงของ True เอ เอฟ เจ็ด ครับ Big Vote สิบ โหวตราคา สี่สิบ บาท หรือ ยี่สิบ โหวตราคา แปดสิบ บาท ไอ วี อาร์ Mobile ครับ กด สี่สี่ ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน สอง หลักแล้วโทรออกราคา สี่ บาทต่อครั้ง เฉพาะระบบ True Move เท่านั้น ไอ วี อาร์ พี ซี ที กด สี่สี่ ตามด้วยหมายเลขนักล่าฝัน สอง หลักแล้วโทรออกครับ ราคา สี่ บาทต่อครั้ง Touch Sim by True Move ครับโหวตง่ายสบายมือแค่ Touch โหวตที่เครื่องอ่านสัญญาณณจุดโหวต Touch Sim หน้างานคอนเสิร์ต True เอ เอฟ เจ็ด ทุกสัปดาห์ ราคา สี่ บาทต่อโหวตเฉพาะระบบ True Move เท่านั้น Touch at Home ครับโหวตผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยชุดชุด Touch at Home คุณสามารถโหวตนักล่าฝันจากบ้านได้ทันที แค่ Touch โหวตที่เครื่องอ่านสัญญาณก็โหวตได้ง่ายๆอย่างต่อเนื่อง เพียงเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทัชซิม ดอท เน็ต ครับ ราคา สี่ บาทต่อโหวตเฉพาะระบบ True Move เท่านั้น ช่วงเวลาต่อไปนี้นะครับ นักล่าฝันทั้ง ยี่สิบห้า คนแต่ละคนจะขึ้นมาร้องเพลงสดๆนะครับ สดๆ ผมมีเวลาให้คนละ ยี่สิบ วินาที ยี่สิบ วินาทีนะครับ ขอเชิญคนหมายเลข ศูนย์เก้าหก ครับ คนสุดท้ายของ ยี่สิบห้าคนนะครับ
สวัสดีคร
น้อังปอครับ
บ นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก
ครบยี่สิบห้า คนแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้ง ยี่สิบห้า คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาละครับ และอีกสักครู่หนึ่งเราต้องมาเตรียมตัวพบกับ สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงของ True Academy Fantasia Season ที่ เจ็ด ครับ ก่อนที่เราจะทราบกันนะครับว่าใครจะเป็น สิบสอง นักล่าฝันตัวจริงของ True Academy Fantasia ในซีซั่นที่ เจ็ด ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ ซี พี ร้านอิ่มสะดวก เซเว่น อีเลฟเว่น ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด แบรนด์ซุปไก่สกัด เครื่องแต่งกายแม็กจีนส์ อาหารแมวมีโอ กาแฟ เอฟ แอนด์ เอ็น Creations ผู้สร้างไลฟ์สไตล์สังคมที่อยู่อาศัยคุณภาพโดยแมกโนเลีย ผู้นำชีวิตติดสปีด True Move สาม จี Wi-Fi รองเท้าโดย Crazy Step แต่งหน้าโดย บี เอส ซี Cosmetology ทำผมโดยชลาชน ขอขอบคุณโคมไฟและเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านโดย Pierre Philip by the Classic Chair และช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยอย่างจริงจังมาถึงแล้วครับ คณะกรรมการได้ตัดสินแล้วว่าใครเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นนักล่าฝันตัวจริง สิบสอง คนของ True Academy Fantasia ในซีซั่นที่ เจ็ด วันนี้ครับผู้ที่จะมาประกาศรายชื่อของน้องใหม่ซีซั่นเจ็ด ก็คือรุ่นพี่ที่เป็นแชมป์ทั้ง หก ซีซั่น